เกิดขึ้น
ครับ
มันต้องมีหน่อยอ่ะ
แล้วสมมุติถ้าคุณตาใช่ไหมระดับ
ค่ะ
คุณตาฮะ
คุณตาจะฆ่าตัวตายมือเขม่า
เออ
มันต้องติดอยู่
มันต้องมี
ใช
แล้ว
เพราะฉะนั้นตรวจ่สอบได้ไม่ยากเย็นแสนเข็ญใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับและตรวจสอบมาตรวจสอบไปวงจรปิดในโซนนี้ถ้าหากมีก็จะเป็นประโยชน์อย่างสูงมากๆ
ครับ อืม ครับ
ตายปริศนาขนาดแท้ครับแต่เหตุการณ์หนึ่งไม่ปริศนาเลยเป็นสาวใหญ่นครพนมระทมใจ ระทมใจเพราะอะไรผูกคอฆ่าตัวตายทิ้งจดหมายลาตายไว้2ฉบับข้อความจดหมายคล้ายๆกับตัดพ้อลูกชายครับ
อืม
เป็นคนถือก่อนฝ่ายหญิงจะเอามายิงตัวตายหึงหวงกันดีนักน่าเบื่ออยู่ก็
เออ
รำคาญขอตายดีกว่าแต่กลายเป็นว่าเขาบอกว่ามีการแย่งปืนกันและสุดท้ายปืนมันลั่นแบบใดอยู่หน้าห้องน้ำ
อืม อื้อฮือ
เราต้องกินหญ้ากี่ฟอนนะ
ถึงจะต้องเชื่อผู้ชายแบบนี้นะคะซึ่งตัวในอ้นเขาอ้างว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเมียเลยนะแต่เมียพอหยิบปืนมาจะยิงตัวเองปั๊บเขาก็เลยป้องกันตัวเองยังไม่ได้พูดสักคำว่าเมียจะเอาปืนยิงเขา
เออ
เหรอฮะ
เขาพูดว่าเมียจะฆ่าตัวตายแต่ว่า ป้องกันตัวงงปะ
อืม
งงมาก
คนเราจะป้องกันตัว
ฮะ
มันแย้งย้อนแย้งอ่ะ
ทำไม
เออ
มันฟังไม่ขึ้นเลยอ่ะคุณผู้ชม
ยิ่งตอนเจ้าหน้าที่บี้ถามเนี่ยเหมือนเขาแบบเล่าเรื่องไม่ปะติดปะต่อเลยอะ
เนี่ยรับประกันได้เลยให้กินข้าวสักมื้อหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวมาถามใหม่ตอบไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่เหมือนเดิม เวลาคนโกหกมันก็ต้องโกหกพกความโกหกต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยอ่ะ
เออ ครับ
จำตัวเองไม่ได้นะคะสุดท้ายตำรวจก็เนี่ยแหละเหมือนที่พี่ต้นบอกอะตำรวจเขาก็ไม่ได้กินยา
อืม
ใช่ครับ
อืม
เขาไม่เชื่ออยู่แล้วค่ะตำรวจไม่ปักใจเชื่อแล้วก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนารวมไปถึงพกพาอาวุธปืนแล้วก็ครอบครองโดยไม่ได้รับใบอนุญาตด้วยค่ะ
อืม
โอ้โห
มีกันทุกบ้านเลยนะ
จริง
เรื่องของปืนผ่าหน้าไม้เนี่ยคุณผู้ชมตอกย้ำความสยองของเสาห้าพาไปดูหนึ่งเหตุการณ์นะครับครั้งนี้เป็นพ่อเฒ่าอายุ77ปีแล้วนอนดูทีวีอยู่ดีๆเสียงกระสุนดังปั้งรู้ตัวอีกทีพ่อเฒ่าตายแล้วครับ
ของคนเนี่ยมันประมาณการไม่ได้แล้วแต่คนแล้วแต่คนแล้วถ้าหากมันสะสมมานานๆเข้าสุดท้ายมันระเบิดออกมาก็เลยฆ่าตัวตายฮะ
ครับ อืม
เศร้าเลยนะคะ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมฝนตกถนนลื่นอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลาทุกนาทีอันนี้เราบอกกันอยู่บ่อยๆนะคะล่าสุดค่ะมีหนุ่มคนหนึ่งเป็นลูกชายเจ้าของบริษัทรปภ.ด้วยเกิดอุบัติเหตุกับรถคู่ใจของเขา ค่ะ
ครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนกันเกี่ยวกับอุบัติเหตุนี่แหละนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนดังนั้นขับรถเนี่ยถนนมันจะลื่นความเร็วจำกัดได้ก็จะดีนะครับครั้งนี้เนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปแล้วลื่นฝนในจังหวะที่รถเนี่ยถลายลื่นไปร่างของคนขี่คนซ้อนไปเจอกับรถบรรทุกนะครับถูกเหยียบเข้าไปเต็มๆครั้งนี้กลายเป็นเหตุการณ์สุดสลดเพราะว่าเสียชีวิตอย่างน้อย1รายสาหัสอีก1คนครับ
แต่ฝนตกเบาก็ต้องช้านะครับ
ช้าหมด
เพราะยิ่งฝนตกเบา มันจะทำให้ดินโคลนเนี่ยมันกลายเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้มอเตอร์ไซค์ลื่นได้ ถ้าตกหนักชำระแห้งหมดฮะ
ครับ
ชำระเนี่ยความลื่นจะน้อยกว่า ฝนตกเบานี้อันตรายยิ่งกว่าพักครู่เดียวช่วงหน้าเขย่าขวัญฉะเชิงเทราหนุ่มวัย 14 เป็นหนุ่ม LGBTQ หิ้วปืนพ่อมาปืนมาจ่อขมับ ยิงดับต่อหน้าเพื่อนวิดีโอคอลเพราะแกเครียด call center
เอาเงินปู่โอนเข้าเงินตัวเองแล้วเอาเงินเขาอะโอนออกโอนออกบัญชีซ้ำๆๆๆๆอยู่เนี่ย อ๋อ บัญชีเยอะไหมพี่ ก็พัน
พบกับ ซีนุนิว 4EVE โบกี้ไลออนไดซ์และบอยแบนด์ from DMD Music วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนนี้ที่ One Bangkok Forum กดบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ทุกสาขาทั่วประเทศ Pride Flower Music
งานเยอะ ถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยรายได้หายแน่ แต่ไม่ยุ่งยาก ไว ไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบจบทุกเรื่องไฟฟ้า MEA e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
มิชลิน มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนถนน เหนือยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการสร้างยางไร้ลม ที่ออกแบบมาเพื่อสำรวจดาวเคราะห์ดวงใหม่ มิชลิน Motion for Life
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว สูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย และนมสูตรเดียวที่กี้มั่นใจ High QUHT DHA สูงขึ้น GOS LC Force 2 เท่า กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ 2.2 DDI Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 DDI Max Force
Royal Coffee Arabica อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับความหอม กลมกล่อม
กาแฟ Royal Coffee Arabica หอม เข้ม เติมเต็มทุกเวลา
คู่ซี้ของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
ถึงเวลา Ready ส่งต่อพลังบวก เพื่อทุกบทบาท ดื่ม Ready พร้อมให้ทุกวันไปสุด Ready ถึง Lady
พูดสิ แม่ การเรียนรู้เล็กๆของลูกยิ่งใหญ่เสมอ แม่ให้ทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ แล้วเลือกเสริมเขาทุกวันด้วย ใหม่ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้อง Darlie Double Action มี Darlie Mint สกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย 99% ปากหอมทันที ต้อง Darlie Double Action ใช้เลย
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง 48 ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ 100%ช่วยขจัดรังแค
คู่ซี้ของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ใช้สูตรธรรมดาผ้าเหม็นอับซักซ้ำยิ่งเปลืองตังค์
ดูนู่น
ไม่อยากซักซ้ำต้องดาวนี่หอมนาน ต้านกลิ่นอับสี่เท่า ดาวนี่หอมนานเกินคาด
ต้องซักซ้ำ
ซองนี้จอยได้ทุก gen เล เลฉลองครบรอบ 30 ปี แค่สแกนหน้าซอง สุ่ม character และสะสมให้ครบ ก็แลกของรางวัลสุด cute ฟรี วันนี้ถึง 15 สิงหาคมนี้
สนับสนุนโดย ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 10 ปีซ้อน ปราดยาเวลเนส สหคลินิก
กลายเป็นเรื่องสุดช็อกเลยนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่น้องวัยเพียง 14 ปีเท่านั้นวิดีโอคอลแล้วก็ปลิดชีพตัวเองเพราะความเครียดเนื่องจากว่าโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงินไปแต่เงินไม่ใช่เงินของตัวเองไงเป็นเงินของคนอื่นนะครับคุณผู้ชมก็เลยเกิดความเครียดแบบนี้เดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดได้เลยเพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์กวาดล้างเท่าไหร่ก็ไม่หมดมันยังไปไม่ไปไหนทุกวันนี้ยังโทรหาเลยนะ
จริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้เท่าทันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนอื่นเลยจะพาไปดูเรื่องของอุบัติเหตุสุดสยองครั้งนี้กันก่อนเพราะว่า รถกระบะขนคนงานเมียนมาหรือว่าคนงานพม่านะครับช่วงจังหวะตอนที่ขับข้ามรางรถไฟปรากฏช่วงนั้นเป็นช่วงที่รถไฟกำลังแล่นผ่านมาพอดิบพอดีแล้วคนงานที่เป็นผู้หญิงเขาตกใจคนหนึ่งกระโดดลงจากรถส่วนอีกคนร่วงตกลงไปขวางรางถูกรถไฟทับชึบเดียวขาดเป็น2ท่อนเลยครับ
ก้นจุ๊บปุ๊กอ่ะมันยืนไม่ได้แล้ว
โอ้โห ใช่
ล้มไง
มันหงายหลังลงไปพอหงายหลังลงไปก็รถไฟทับตายคาที่
แต่จังหวะเนี้ยถ้าไม่มีใครกระโดดลงเลยอ่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรแต่พี่กระบะผม
ใช่
หัวใจพี่อ่ะ
คือพี่ไม่ได้เป็นคนทำให้เขาตายอ่ะ
คือพี่ก็เลี้ยวระยะกระชั้นชิดเกินไง
แต่มันอันตรายจริง
อืม
และตรงนี้มันก็ไม่ควรที่จะมีการให้วิ่งต่อไป
ปิดเลยไหม
ใช่
เพราะมันคือทางอันตราย
เนาะ
ลักผ่านแบบนี้อาจจะมีคนเจ็บคนตายได้อีกหลายรายรถไฟเขาไม่เกี่ยวเพราะเส้นทางรถไฟคือเส้นทางที่รถไฟวิ่งได้ตลอดเส้นทางอยู่แล้วขยับมาต่อที่หน้าจอทีวีที่มีความเชื่อทางสามแพร่งฟังตรงนี้ฮะทางสามแพร่งมันแรงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พระประแดงสามสาวสามมุมชนตุ้มมาสามรายตายหนึ่งคนบนถนนปู่เจ้าสมิงพราย
เออ อืม ครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะพี่ต้นอันนี้เลยเสาห้ามา2 ชั่วโมงคือหลังจากเที่ยงคืนหมดเวลาเสาห้าปั๊บนี่ข้ามเดือนใหม่มาเป็นวันที่ 1ใช่ค่ะตี
กลางดึกก็สิ ฮะ
2ที่ผ่านมานี้เองค่ะคุณผู้ชมบนถนนติวานนท์ของจังหวัดนนทบุรีมีหนุ่มคนนึงเขากำลังจะรีบไปหาแฟนค่ะคือพอได้ยินคำว่ารีบปั๊บรู้เลยว่าอุบัติเหตุเกิดจากอะไร จริงๆค่ะแล้วยิ่งขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะมันเนื้อหุ้มเหล็กอ่ะมันมีโอกาสที่จะล้มมีโอกาสที่จะสไลด์แล้วถนนเมืองไทยเสาไฟฟ้าจะมีทุกมุมเลยกระแทกอย่างแรงเลยค่ะ
เออ ครับ ใช่ อีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมอุบัติเหตุครั้งนี้ก็เกิดจากความประมาทเช่นเดียวกันนะครับในพื้นที่ของสมุทรปราการเป็นรถมอเตอร์ไซค์ลักไก่เลี้ยวขวาแล้วก็ไปเลี้ยวตัดหน้ากับรถกระบะที่เข้ามาทางตรงครั้งนี้เบรกไม่ทันจริงๆคุณผู้ชมชนเข้าไปเต็มๆถึงขั้นเสียชีวิตเลยครับ
เล็กรถใหญ่ขนาดไหนอย่าให้เขาผิดได้ไหม
ก็ไม่ได้มีความผิด
ค่ะ
มันเสียเวลาชีวิตอะถ้าหากแบบย้อนสอนมาแล้วชนเขาเอาละสู้คดีกันถึงขั้นวุ่นวายอะ
นะ
แล้วกว่าจะไปสู้คดีไหนจะขึ้นศาลต้องลางานไปอีก
อืม โอ้โห
ผิดเลยตายไปแล้วก็มีความผิดได้ให้เป็นอย่างนั้นได้ไหม
อืม
ได้ไหม
อืม
ขอใคร
อนุ
ขอพรไหว้พระไหมล่ะ
ยากเลย
มัติงบก็แย่อยู่แล้วจะมาให้แค่แก้กฎหมายวุ่นวายอย่างนี้อีกเข้าใจว่า
เออ ส่วนใหญ่ก็
สภาคงไม่ได้ทำอะไรให้เรา
นะ
ไม่แต่ถ้าเกิดแก้
เออ
พี่อิงเชื่อว่าคนจะกลัวนะพี่ต้น
กฎหมายเข้มงวด
อืม
คนจะไม่กล้านะเพราะว่ารู้ว่าโหถ้าย้อนไปโหถ้าเราตายเรายังผิดว่ะ
และบางทีนะไอ้นี่ตายแล้วญาติจะมาร้องเรียนอีกนะ
เออ
นั่นไง
ครับ
ไอ้นี่ความเลวร้ายของสังคมจริงๆนะ
อื ม
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเหตุการณ์ต่อไปนี้จังหวัดระยองเกือบเกิดเหตุการณ์สยองอย่าให้รู้ว่าหิวหมูปิ้ง
อุ๊ย
ถึงขั้นข้ามเลนมาชนกระเด็นเตากระจุยคนกระจายครับ
อืม
อ๋อชนซาเล้งเลยนะ
ไม่ว่าอะไรคุณจะชนและเต่าไม่เสียหายคุณก็ไปรักษาเนื้อรักษาตัวต่อไปเจรุ่งบอกว่าเดี๋ยวงานนี้ก็คือวันนี้ทำงานต่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เดือนใหม่เดือน 6 มิถุนายนนี่เองฮะ
ค่ะ
อืม
ชนร้านหมูปิ้ง
ใช่คงหิว
ครับ
เดี๋ยวดูอีกร้านหนึ่งเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมร้านนี้ไม่น่าจะได้หิวหรอกแต่ความโชคดีก็คือว่าพอพุ่งเข้าไปชนแล้วร้านเขาเสียหายหูยเท่าแก่คะเท่าแก่ใจดีจังเลยเท่าแก่ไม่เอาเรื่องเลยค่ะ รถมันก็พังนะคะ
เออ
เดี๋ยวนะกลับมาย้ำอีกทีเดี๋ยวคนดูจะบอกว่าขับรถไปชนเขาและโชคดีมีคนซ่อมได้ข้าวได้ค่ะไม่ใช่นะคุณผู้ชม
ไม่ใช่นะฮะ
เออ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแก่นเรื่องคือตาหลานสู้ชีวิตคู่นี้
อืม
เขาเกิดอุบัติเหตุกับเต็นท์รถคือรถล้มแล้วไปสไลด์ชน
อื
เขาตั้งใจชดใช้เงิน
ม
10,000 บาทแต่เขามีอยู่แค่300ค่ะหายืมได้แค่300แล้วเขาก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจแสดงความรับผิดชอบว่าจะหาเงินมาชดใช้ให้ได้เสียเจ้าของเต็นท์รถเขาก็เลยเห็นใจ
เออ อืม
ในความที่ชีวิตก็แร้นแค้นอยู่แล้วแล้วประสบอุบัติเหตุคือไม่ได้จู่ๆพุ่งมาชนหรือไปเมาแล้วขับเสียเมื่อไหร่มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆค่ะเขาก็เลยเห็นใจเข้าใจแล้วก็มีน้ำใจด้วยเข้าช่วยเหลือในครั้งนี้ไม่คิดเงินเดี๋ยวเท่าแก่ซ่อมรถเองมอบอาหารเอาไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวจะซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ให้ด้วยส่วนทางด้านคุณตาสมภพค่ะก็บอกว่าโอ้โหไหว้จนไม่รู้จะไหว้ยังไงอ่ะคุณผู้ชมขอบคุณมากๆเลยแม้ว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายผิดนะคือทำให้เท่าแก่เสียหายแต่โชคดีเหลือหลายที่ได้พบคนใจดีค่ะมีน้ำใจแบบเท่าแก่รู้สึกว่ายิ่งกว่าถูกหวยอีกอ่ะ
อืม อืม อืม
จริงๆนะ
วันนี้ไม่ถูกหรอกหวยเนี่ยเพราะว่าได้โชคชั้นใหญ่มาแล้วนะคะเหมือนได้โชค2ชั้นส่วนพวกเราป้ายทะเบียนเมื่อกี้ขยันฉุดๆ <laughs> ถ้าเลขด้านล่าง
ปลายนวม
เออ
ไม่ถูกเอาไอตัวข้างบนน่ะเป็นคติประจำใจได้เลยนะคะ
อืม
เอาชื่นชมอีกทีเท่าแก่ชมใจทนอยู่ในพื้นที่สีคิ้วนะคะถนนมิตรภาพไหนมีมิตรภาพจริงชื่อร้านสีคิ้วรวมรถ
ครับ เออ
อร่อยไหม
น้องกิ้งย้ำให้หลายๆรอบ
<chuckles> ขายรถ
รถหลายๆคัน
อ๋อ
เออแต่ฟังเหมือนขายอาหารเนาะ
รถยนต์
เหมือนมาก
อืม
ฮะ
สีคิ้วรวมรถนะคะ
น่าเห็นใจนะดูบ้านเขาอะมีปิดสัตว์เป็นส่วนก็จริงแต่ปูนยังจะฉาบไม่มีเลยอะ
คุณเปลือยๆอยู่นะ
ก่ออิฐขึ้นมาเปลือยๆเลยนะครับขอบคุณเฮียเจ้าของรถด้วยมาดูในพื้นที่ฉะเชิงเทรากับเหตุการณ์สุดสลดใจในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมน้องวัย 14 ปีเป็น LGBTQ ฮะมีความเครียดเรื่องที่ว่าเอาเงินจากบัญชีของปู่เนี่ยบอกกับผู้ปกครองบอกทำเงินปู่เนี่ยสูญเสียไปประมาณสัก
ครับ
400,000 กว่าบาทเลยฮะแล้วพ่อแม่ก็อยากรู้เสียไปยังไงน้องบอกว่าโดนแก๊งมิจฉาชีพพวก call center เนี่ยมันหลอกไปแล้วเสียไปไม่ใช่เงินตัวเองครั้งนี้น้องก็เลยเครียดพอเครียดเสร็จปุ๊บนี่เลยวิดีโอคอลหาเพื่อนบอกจะฆ่าตัวตายเพื่อนก็คิดว่าพูดเล่นเพราะว่าอายุ 14 ปี แต่ในมือน้องมีปืนอยู่ครับแล้วน้องก็บอกให้เพื่อนเนี่ยเฮ้ยช่วยกดอัดหน้าจอวิดีโอให้หน่อยแล้วพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยช่วยส่งคลิปนี้ให้พ่อด้วยเพื่อนก็ทำตาม
เออ
เพราะว่าเข้าใจว่าเขาพูดเล่นก็กดอัดไปแล้วพอเริ่มอัดเท่านั้นแหละน้องลั่นไกโป้งต่อหน้าเพื่อนที่ดูวิดีโอคอลอยู่ครับ
ฮะ
นี่แหละครับ